ครับผมสวัสดีนะครับ วันนี้เราก็มาส่งโดรนนะครับกันที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่เขาค้อเลยนะครับ วันนี้ก็จะพิเศษหน่อยนะครับ ผมเราจะเอาตัวโดรนนะครับรุ่น Easy 30 นะครับขึ้นมาบินเป็นงานสวนดอกไม้นะครับ ที่ไร่
ไฮเดรนเยียคาเฟ่เขาค้อ
นี่ ไฮเดรนเยียคาเฟ่เขาค้อนะครับผมที่นี่ก็จะเป็น
ครับ
ไร่สวนดอกไม้เลยเป็นทุ่งดอกไม้
ทุ่งดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเพชรบูรณ์หรือว่าภาคเหนือตอนล่างก็ว่าได้นะครับสำหรับไฮเดรนเยียคาเฟ่ของเรานะครับ ต่อครับ
<laughs> เดี๋ยวเราก็จะมาฝึกนะครับ ให้พี่เขานะครับ ผมในการบินโดรนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นบินโดรน พ่นยาใช่ไหมครับผม
ใช่ครับใช่
เป็นโดรนพ่นยานะครับพ่นสวนดอกไม้นะครับ เป็นส่วนมากเขาพ่นเกี่ยวกับยาอะไรครับที่นี่
มันจะมีแล้วแต่ช่วงนะครับเป็นฮอร์โมนเป็น ยาฆ่าแมลงเป็นยาเชื้อราอะไรประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับที่ใช้อยู่เพราะปัจจุบันนี้นะครับผมใช้แรงงานของคนนะครับซึ่ง บางครั้งมันไม่ทันการนะครับเนื่องจากสวนเราใหญ่นะครับกว้าง
ใหญ่โอ้ใหญ่จริงครับผม นี่ใช้กี่คนครับปกติในการฉีดครับ
ถ้าเกิดฉีดยาบางทีเราใช้ถึง5สาย5สายเราจะต้องใช้พนักงานของเรา ถึง10คนนะครับเพราะว่าคนฉีด5คนก็ถือว่า5สายนะครับแล้วก็คนดึงสายอีก1คนก็คือ1คู่1คู่ต่อ1สายมันก็เท่ากับว่าเราใช้แรงงานคน10คน
ครับ
ต่อ1วัน
ต่อหนึ่งวัน
แล้วเสร็จแล้วทีนี้ค่าใช้จ่ายมันก็เลยเยอะ เสร็จแล้วเราต้องการสิ่งที่เราต้องการคือลดต้นทุน
ครับผม ลดต้นทุน
ใช่ครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ผลผลิตมันก็คิดว่ามันน่าที่จะโอเคนะครับ
ครับผมพอทีนี้เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีนะครับผมว่าตอนเราใช้โดรนกับคนดูว่าเปรียบเทียบกันเลยครับว่าเราใช้โดรนเนี่ยเป็นยังไง
ใช่
จากปกติเราฉีด กี่วันเสร็จครับ
ถ้าเป็นสวนของเรานะครับใหญ่ขนาดนี้ มันต้องแบ่งโซนนะครับมันไม่ใช่ว่าจะฉีดครั้งเดียวเสร็จเลยบางทีโซนหนึ่งประมาณสัก5ไร่7ไร่หรือ10ไร่เนี่ยวันนึงเต็มๆเลยบางทีนะครับแล้วค่าใช้จ่ายค่าแรงงานคนฉีดยาที่นี่ที่ผมจ้างอยู่700ต่อ1คนนะครับแล้วสำหรับคนดึงสายฉีดยาไอ้นั่นอีก450ถึง500ใช่ครับต่อคนคือ1คู่อ่ะเราจะต้องใช้เงินประมาณ
แบ่งโซน ครับผม
1,000 กว่าบาทในการที่แล้วเสร็จแล้วทีเนี้ยมันจะต้องมีถึง5คู่วันหนึ่งอ่ะมันจะต้องใช้ค่าใช้จ่ายประมาณ 6,000 บาทสำหรับการฉีดยาแต่ละครั้ง
ครับผม
แล้วบางครั้งถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่มันมี ฝนตกเยอะนู่นนี่นั่นอากาศไม่ดีอะไรเนี่ยเชื้อรามาขึ้นเราก็จะต้อง3 วัน 4 วันถึงฉีดทีนึงค่าใช้จ่ายมันก็
โอ้โห สูงขึ้นไปอีก
เยอะใช่ครับเยอะมาก
ครับผมทีนี้เรามาลองดูนะครับพอเวลาเราไปใช้โดรนแล้วนะครับเราจะลดต้นทุนได้เยอะแล้วก็ลดเวลานะครับในการทำงานแล้วก็ลดคนนะครับได้มากเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเราไปลองไปดูนะครับวิธีการบินนะครับผมว่าจะบินตรงไหนบินโซนไหนนะครับผมเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองติดตามชมครับ มันจะมีล็อกเลยครับเราก็วางไปแค่ตรงๆครับผมให้มันสนิทแค่นั้นเอง
ครับ ครับ
นี่ก็กดหน่อยนิดนึงนะครับให้ตรงนี้
ให้มันเข้าตรงล็อกมัน
ใช่ครับ
ครับ
พอเราเสียบปุ๊บเดี๋ยวโดรนมันจะเริ่มเซ
เซตงาน
ตระบบมันเองนะครับมันจะเต็มที่ครับมันขึ้นได้แค่2เที่ยว
ครับ อ่าฮะ
ถ้าเที่ยว2อ่ะสามารถขึ้นได้มันต้องดูก่อนว่าครับว่าเที่ยวแรกอ่ะเราขึ้นไป
หมดไปกี่เปอร์เซ็นต์
ไว หมดไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วที่จะขึ้นเที่ยว2ได้แค่นั้นเอง
ครับ
ครับผมแต่ถ้าเราเปิดน้ำ ทีเนี้ยถ้าเราเปิดน้ำเยอะครับเปิดน้ำเยอะเนี้ยน้ำมันก็ต้องหมดไว
อ่าฮะ อ่ะ
มันอาจจะขึ้นรอบ2รอบ 3ได้
อ๋ออ๋ออ๋อหมายความว่าคือเราสามารถปล่อยน้ำออกเยอะมันก็หมด
ปล่อยน้ำออกเนื้อออกใช่
น้ำหมดไว
ใช่ครับ
รอบการบินมันก็จะเพิ่มขึ้น
ใช่ครับผม
เข้าใจ
เอาตูดเอาท้ายโดรนอ่ะ
เอาท้ายมา
ท้ายโดรนอยู่กับเราทีเนี้ยพี่จะโยกซ้ายไปซ้ายขวาไปขวาเลยครับ
อ่ะ อ๋ออย่างนี้ก็ได้ได้หมด
พี่จะบินขึ้นใช่ครับหรือจะบินลงบินลงพร้อมกดลงก็ได้
อ่า
นะครับเพราะมันอยู่ในความเร็วที่ ไม่เร็วมากครับละอองมันไม่ตี
อ่า
ตามความสูงที่เราต้องการเลยเราก็ปล่อย
อ๋อมันอยู่ที่เรากำหนดอ๋อพอถ้าเกิดว่าเราอยากให้ต่ำเราก็ตรงต่ำ
อยู่ใช่อยู่ที่เรากำหนด ใช่ครับผม
อ๋อ
นั่นแหละ
ถ้าเกิดทีนี้
ทีนี้เราจะเข้าหน้าเราก็หันหน้าโดรนไปหรือเราจะสไลด์ไปก็ได้
อ่าทีนี้ถ้าหันหน้าโดน
หมุนอยู่มือซ้ายครับผม
อ๋อ โอ้ถ้าเกิดนั่นแล้วก็มาฝั่งซ้ายนิดนึงอะไรอย่างนี้
นั่นแหละ ใช่ครับผม
อ๋อแล้วแต่ที่อยู่ที่มือเราเลย
อยู่ที่มือเราเลยครับคุมอยู่ที่มือเราเลยครับผม
อ๋อ ถ้าเกิดจะให้สูงขึ้นก็ ดันขึ้นไปอย่างนี้อ๋อ
ใช่ ลงปุ๊บ พอขาตั้งแต่พื้นกดนี้ลงให้สุด
อ่าฮะ
ใบพัดดับปล่อย
เขาก็จะหยุดเลย
ใช่ครับ ตรงไหนก็ได้ครับคุมได้หมดเลยแค่มีที่ขึ้นลงจอดแค่นั้นเองเนี่ยมีลูกน้องคอยเติมยาตรงนี้คนหนึ่งพี่จะอยู่ข้างบนก็ได้คอยดูแปลงเสร็จปุ๊บบินไปเติม
ใช่ เออ ใช่ใช่ เออ
โอ้เป็นกิโลเลยครับใช่ครับ
<laughs> เฮ้ยเข้าข้างในเถอะร้อน
เหลือๆเลย
แรงเกินแล้วอารมณ์อะ ใกล้
ยกตัวขึ้นอีก ประมาณนี้แหละ ครับผม เจ้าของไฮเดรนเยียคาเฟ่นะครับชื่อจ้อยนะครับ สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการเอาโดรนมาไว้สำหรับพ่นยานะครับไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลงเป็นฮอร์โมนเป็นสารเคมีเกี่ยวกับเชื้อราอะไรประมาณนี้ครับเพราะจริงๆแล้วไฮเดรนเยียคาเฟ่นะครับเราใช้แรงงานของคนนะครับ แล้วซึ่งมันค่าใช้จ่ายมันหมดมากนะครับแล้วก็เสียเวลาในการที่เราจะดำเนินการในการทำการฉีดพ่นนะครับ สำหรับของเรานะครับเราส่วนมากเราจะไม่ใช้หว่านปุ๋ยนะครับเพราะว่าที่นี่เป็นสวนดอกไม้นะครับ เป็นสวนดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในระดับ ภาคเหนือตอนล่างนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เสียค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ แรงงานในการฉีดยาพ่นยาแต่ละครั้งเยอะมากครับ เดือนเดือนหนึ่งนี่หลายหลายหมื่นบาทเลยนะครับ ก็เลยวันนี้ลองเอาโดรนของเฮียเบิ้ล นะครับ มาลองบินแล้วก็ตกลงซื้อ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ET30 นะครับ ก็ผลปรากฏว่า ลองบินลองอะไรเรียบร้อยแล้วลองพ่นเรียบร้อยแล้วโอเคครับเป็นที่ประทับใจมากนะครับ จุดที่ประทับใจที่สุดคือลดค่าใช้จ่ายในการใช้แรงงานของคนนะครับซึ่งปัจจุบันนี้หาแรงงานของคนในการพ่นยาแต่ละครั้งยากมากครับ ตอนนี้ตามที่เห็นนะครับ ลองขั้นสตาร์ทก็ถือว่าประมาณ 8-90% นะครับยังไม่ได้ 100% ก็คือยังไม่ได้ทำการ พ่นทั้งหมด 100% ทั้งแปลงนะครับตอนนี้คือมา test วันแรกโอเคครับผ่านตอนนี้ก็คือให้ 80-90% ไปก่อนนะครับแต่คาดว่าน่าจะ 100% เต็มนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ไปดูใบของพืช ที่เราพ่นลงไป โอเคครับขณะที่ยังไม่มีสารเคมีในการเป็นสารจับใบนู่นนี่นั่น ใบในการจับ เม็ดน้ำของเขาโอเคครับ 100% ผมว่าผมประทับใจกับพนักงานที่มาส่ง สินค้าให้ผมในวันนี้นะครับแล้วก็ที่เลือกของเฮเบิลคือพื้นที่ของผมอยู่เขาค้อของจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งมันไม่ได้ไกลจากสุโขทัยมากมายซึ่งถ้าเกิดว่าในกรณี service มันก็จะเป็นการง่ายในการที่จะ service ผมคิดว่าในข้อนั้น ผมคิดในส่วนนั้นครับสำหรับสวนของผมนะครับไฮเดรนเยียคาเฟ่เขาค้อนะครับอยากทราบว่าไฮเดรนเยียคาเฟ่มีอะไรบ้างให้เข้าไปในเพจนะครับไฮเดรนเยียคาเฟ่เขาค้อหรือ search เข้าไปใน Google ได้เลยนะครับพิมพ์เข้าไปเลยไฮเดรนเยียคาเฟ่เขาค้อนะครับเข้าไปแล้วกดถูกใจให้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามคอนเทนต์ และโปรโมชั่นดีๆ ได้ที่ Facebook เฮียเบิ้ลโดรนเกษตร เพจ Facebook โดรนพ่นยาโดรนเกษตรประเทศไทย โดยเฮียเบิ้ลบินโดรน Line 0814488668 YouTube เฮียเบิ้ลบินโดรน และ TikTok เฮียเบิ้ลบินโดรนกันด้วยนะคะ